สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมต้นต้นกล้านพคุณวังคีรีหรือว่า MB ศูนย์ สอง นะฮะวันนี้เป็นวันแรกในการเข้ามาครอบครัวของ Mister Buriram นะฮะคือแบบวันนี้ผมได้เปิดโลกมากๆเลยแบบตื่นเต้นมากๆก็อยากให้พี่ๆแบบว่าอ่าโซเชียลมีเดียก็แบบอยากอยากให้เอ็นดูผมหน่อยนะคือแบบเอาจริงผมแบบไม่ไม่เก่งเลยแล้วก็เป็นเวทีแรกก็อยากแบบให้เอ็นดูหน่อยนิดนึงนิดนึงก็ได้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้ผมกำลังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับผมรับรีวิวสินค้าทั่วไปครับ ใช่
เอ่อแล้วเอ่อเตรียมตัวยังไงในการประกวด
อืมอันนี้มาแบบว่ากระทันหันไม่ทันตั้งตัวแบบว่ารู้ข่าวปุ๊บก็ลงเลยแบบลงวันสุดท้ายเลยแบบอ่าหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายด้วยซ้ำอ่า
แสดงว่าพร้อมอยู่แล้ว ใช่ไหม
อาจจะพร้อมในใจแต่ร่างกายยังไม่ต้องมีการพัฒนาอีกเยอะอ่า
ก็ติดตามการประกวดมิสเตอร์ต่างๆ
ใช่ครับอ๋อติดตามครับติดตามอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความด้วยความที่ผมอาทำหลังอาช่วยรุ่นพี่ทำหลังบ้านแบบพวกการกองประกวดต่างๆก็เลยแบบว่าอยากเออแบบเรามันมีไฟอ่ะเราอยากลองทำดูอ่ะเออก็เลยแบบว่าลองลองสักตั้งหนึ่งครับผม
โอเคขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ
อ๋อ โอเคครับก็ฝากติดตามอ่า TikTok ผมด้วยนะครับ ที เค จุด เอ็น พี เค แล้วก็ ไอ จี นะฮะก็ ton จุด เอ็น พี เค นะครับผมหรือว่า Facebook นพคุณต้นครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ